ก็ฝึกไว้อะว่าเราก็จะมีแปลว่าเราต้องอะไรใช่ปะ แค่นี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราที่เราจะก้าวสู่การเป็นผู้มีศีลมากขึ้น แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ และการที่เราอยู่ในสังคมโลกอะ เราจะได้ มี คุณธรรมมีศีลธรรมจิตใจเราก็จะ ไม่ทุกข์ไม่แข็งกระด้างไม่หยาบ เข้าใจปะ ถ้าเราเป็นผู้มีศีลนะเราจะมีเมตตา แล้วก็มีความเสียสละแบ่งปันได้แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีศีลก็จะมีแต่เอาแต่ได้ ผลประโยชน์เห็นแก่ตัวแล้วก็หยาบกร้าน เหมือนกับที่เราเจอในสังคมเราอาจจะไม่ต้องไปบอกว่าเขาดีไม่ดีเราดีไม่ดี ดีอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การกระทำของเรา ไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราเหมือนกันการกระทำของเราเขาไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเขา นะเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่เราได้ก้าวมา อยู่ ภายใต้ชายคา วิหารพระมารดาเทวาลัยพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรีเนี่ย ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าเราเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาศรัทธามากราบขอพรและให้รู้ว่าที่นี่ก็เป็นเหมือนวัดแขกชลบุรีแหละแต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้ใหญ่โตนะ ตรงนี้ ให้มีความภูมิใจอาจารย์แม่ก็ภูมิใจที่ได้สร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นที่พึ่งพา ให้ผู้ที่มีศรัทธาได้มากราบขอพรเขาทุกข์อยู่เขามาขอพรใช่ไหมเขาก็คลายทุกข์ได้ นะแล้วก็ได้ ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือคนที่มาพบ ที่มาขอคำชี้แนะ อะไรที่อาจารย์แม่บอกได้พูดได้ เตือนได้ ใช่ไหม ที่ไม่ใช่หมอดูนะ ที่ทำด้วย ญาณ ทำด้วยใจแล้วก็ญาณท่านมาแฝงพูดบอกใช่ไหมตลอดมาที่ลูกเคยเห็นเนี่ยอาจารย์แม่เป็นหมอดูไหม ตอนแรกที่ไม่ได้มาพบอะคิดว่าเป็นหมอดู ลูกเข้าใจว่าไง
แบบเป็นให้แบบว่าที่ลูกมองเห็นว่าเป็นองค์แม่นะคะ
อ๋อ ป้องล่ะ เหมือนยานเหมือนมีองค์จริงๆแต่ไม่เห็นที่อื่นเหรอ
ใช่ ที่อื่นก็
คนอื่นนะ
จะ อื่นก็จะไม่ได้เห็นแบบไม่ได้
ไม่ได้รู้สึก
จะเหมือนไม่พบไม่รู้สึก
ตามเปิดองค์เข้าใจกันมีองค์อย่างเงี้ย
แต่มองว่าแม่เป็นหมอดูเหมือนร่างทรงอะไรทั่วไปไหม ตอนแรกเลยนั้นเรียกว่าพระมารดาปะ
มันดาเลยค่ะ
แล้วเพราะอะไรอ่ะ
บอกครูบาอาจารย์
เราว่าให้เรียกพระมารดา แต่แม่ก็ไม่ได้แม่ก็เรียกแทนตัวเองว่าแม่นะใช่ไหม
บอกให้เรียกมากกว่านี้
เมื่อก่อนมาพระมารดาแห่งจักรวาล
มหาไพศาลอะไร
พิมพ์เยอะมากเลยเมื่อก่อนเนี้ยใช่ไหม
ใช่
ทั่วทั้งจักรวาลอะไรก็ไม่รู้
ใช่ บอก
คือเราก็จะเห็นความสุขในภายภาคหน้า ว่าการทำแบบนี้ เรามีความสุข ก็อยากให้ทุกคนได้กระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สามารถทำได้ คงรักษาคุณงามความดี สิ้นปีแล้วละทิ้งซึ่ง กุศล แต่คงรักษาไว้และดำเนินต่อเรื่องคุณงาม
อะไรที่ไม่ดี อย่าไปเอามาจดจำ แต่ว่าเอามาแค่เป็น วิชา แล้วก็ใครทำไม่ดีกับเราเราไม่ต้องจำไง เราให้อภัยเขาซะ มันจะไม่มาขังอยู่ในใจเราและจิตเราอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่มาขังแล้วเราก็ไปข้างหน้ามันจะมีพื้นที่รองรับความสุขให้กับเราแต่ถ้าเกิดเราไปจำว่าคนนี้เกลียดคนนี้เกลียดคนนี้เกลียดคนนี้มันก็เหมือนมีอกุศลมาขัง และทำให้เราอ่ะไปต่อไม่ได้ และพื้นที่ในใจเรามันจะไม่มีความสุขมันก็จะมีความทุกข์เพราะเรายังดึงคนคนนั้นมาอยู่ในใจเราอยู่เลย ว่าเกลียดไม่ชอบอะไรเงี้ยความไม่ชอบความไม่พอใจนะมันก็ทำร้ายตัวเราเองไม่ได้ทำร้ายคนอื่นนะ ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นให้อภัยแล้วก็โหสิมันก็จบละเริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่มีชีวิตใหม่ แล้วก็มีความสุขความสำเร็จที่ดีเป็นคนใหม่ นะ แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีใหม่ๆเข้ามาในชีวิต กัลยาณมิตร ก็อาจจะเป็น คนรักก็ได้หรือว่าเป็นผู้ครองหรือว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย คำว่ากัลยาณมิตรเนี่ยก็คือเป็นคนที่ดีต่อกันนะคะ
นี่แหละสิ่งที่เป็น สิ่งที่
ที่ทำดีๆเพื่อกัน ไม่มีทำให้ทุกข์อ่ะ แต่ถ้าเกิดมาทำมีแต่ความทุกข์มีแต่ความ อะไรเงี้ยมันไม่ใช่กัลยาณมิตรแล้วมีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่เรื่องอะไรเงี้ยนะ กัลยาณมิตรก็คือมีแต่พากันทำสิ่งดีๆอะไรเงี้ย บอกบุญอย่างเงี้ย เป็นกัลยาณมิตรหรือไม่ใช่เป็นมิตร บอกบุญนะทุกข์ไหมถ้าบอกบุญไปสร้างหนังสือหน่อยทุกข์ไหม ถ้ามองเป็นอกุศลก็เป็นอกุศลนะ ถ้าเรามองเป็นมิตรก็คือโอ้ เปิดโอกาสถ้าเราจะไปบอกบุญใครเราก็รู้สึกแบบว่า โอ๊ยเดี๋ยวไปบอกเขาเขาจะมาว่าเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้เราคิดอกุศลก่อนละ เราทุกข์ก่อนละใช่ปะมันก็จะไม่ได้บุญแต่ถ้าเกิดเราคิดว่า เอ๊ะปีนี้เป็นปีสร้างหนังสือเล่มที่10แล้วเป็นปีที่แบบโอ้โหพระมารดาสร้างมา ครึ่งหนึ่งของการสร้างบารมี20 ปีแล้วใช่ปะ สร้างมา10 เล่มแล้วและอาจจะไม่ได้สร้างอีกต่อไปก็ได้เพราะว่าอาจจะแค่10 เล่มพอแล้วเพราะว่าเกรงใจทุกคนแล้วสร้างมาทุกปีอะไรเงี้ยหยุดไปโควิด2 ปีไม่ได้สร้างใช่ปะ ก็เลยว่า พอเราคิดว่าเป็นบุญเนี้ย เรารู้สึกจะเป็นโอกาสหรอมะ โอกาสนะลูกมองเป็นโอกาสนะ ที่ว่าเราจะได้สร้าง พอเราสร้างสมมติเราสร้าง10 เล่ม เราจะเอากลับไป2 เล่มแล้วเอาไว้ ให้พระมารดาแจกก็ได้หรือว่าเราจะเอากลับหมด10 เล่มก็ได้ ใครสร้างกี่เล่มเอากลับหมดกี่เล่มสร้าง100 เล่มเอากลับหมด100 เล่มไปแจกเองได้เลยใช่ไหมปกติจริงๆแล้วว่าคนที่สร้างทั้งหมดอ่ะอาจารย์แม่ยกให้หมดเลยเอากลับไปด้วยเนี่ยพอคนสร้างกันอ่ะเราไม่ได้เอากลับเราก็ไว้ที่เทวาลัยไงจนจะไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่ยอมเอากลับไป ต้องเอากลับไปแล้วไปแจกอย่างเงี้ยเข้าใจปะ นะ ก็ได้ คนที่เขาร่วมก็เอาไปให้เขาเขาจะได้อ่าน อย่างน้อยเขาร่วมมา10 เล่มเขาจะเอาสัก2 เล่มก็ได้อย่างเงี้ย เนาะก็ต้องช่วยกันไปแจกนะคะใช่ไหมคะใช่ไหมเจ้าคะ
รู้มันแล้ว
ใช่ไหมเจ้าคะ
แล้วไป หาห่วง
มีลูกค้าทวงด้วย
ว่าให้ไปเล่นแล้วคนเขาเพื่อนกันอ่านแล้วเขาชอบเขาก็เลยเอา
อ๋อมีคนชอบใช่ไหม
เอาหนังสือเขาว่า
เหรอ
สาธุ
ฝากทำบุญหนังสือเหรอ หรือว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
ทำหนังสือหนูก็เลยบอกว่าเมื่อเช้าโทรมาว่าเดี๋ยวหนูกลับไปแล้วค่อยคุยกัน เดี๋ยวหนูก็เขียนรายชื่อแล้ว
อ๋อปกติก็ฝากค่าน้ำค่าไฟมาตลอดเนาะ สาธุนะ เนี่ยก็ได้กัลยาณมิตรเห็นปะพอมาทีไรเขาจะต้องฝากมาทำบุญตลอดเลยเห็นไหม
คือบอก
เนี่ย
ยาก็โทรมาอยู่บนรถ
ว่าไปไหนว่า
เขาบอกว่าฝากอาจารย์แม่ด้วยว่าสาธุทุกคน
แล้วโอ้สาธุเลยนะได้มีโอกาสได้เจอกันนะบอกป้านะ มีโอกาสได้เจอกัน นะ อ่ะสาธุลูก
จะ
สาธุ ไปลบรอยสักปะเนี่ย ไม่ลบ
ไม่รู้
นะ ลบรอยสักปะ